นะครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับอัจฉริยะมานะครับนะแล้วก็จะมาตรวจสอบตัวความจุของแบตเตอรี่นะครับนะอย่างเงี้ยตรงนี้ก่อนปั๊บนี่ปลั๊ก ปึ๊บ นี่ขึ้นมานี่ มาทดลองดูเอาใส่ช่องที่หนึ่งเลยนี่เห็นไหมขึ้นละ จอเป็นแบบนี้นะครับ ก็ จะเป็นโหมดชาร์จไปทันทีเลย แยกโหมดการทำงานได้ช่องหนึ่งเป็นการชาร์จอย่างเงี้ย ช่องที่สอง discharge ช่องที่สาม test อะไรอย่างเงี้ยนะฮะจบการทำงานทั้งสองอย่างเลย เต็มนะครับ หนึ่งจุดห้าห้า โวลต์ผ่านสีเขียว ปริมาณการชาร์จอยู่ที่ เก้า มิลลิแอมป์นะฮะเข้าไปที่ สามจุดสองสี่ เลยก่อนนี้ นี่แหละชีวิตสิงหนาท กับไฟฟ้าเบื้องต้นคุณก็ไปเช็คเองได้ที่บ้าน โอ้ยเนาะอย่าเอาไปทิ้งซ่อมเองก็ได้อยู่บ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียอย่าเอาไปทิ้ง ให้เอามาซ่อมอยู่บ้านตัวเองก็ได้ซ่อมได้ก็ซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมได้ก็ซ่อมได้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 ทุกอย่างซ่อมโลด สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับและท่านที่เข้ามารับรู้ชมในช่องนี่แหละชีวิตสิงหนาทนะครับนะนะฮะมาคลิปนี้ครับ ได้ทำการสั่งนะครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับแบบอัจฉริยะมานะครับนะ ว้าว มันจะเป็นยังไงนะครับนะมาเปิดมาแกะกันดู ตามแบบฉบับของสั่งของออนไลน์นะ
Okay.
เหมือนเดิมครับต้องถ่ายคลิป ต่อเนื่องไม่มีการตัดต่อ เขาว่ากันนะ นะฮะ บางเจ้าแนะนำมาก็อย่าถ่ายทางที่มีที่อยู่อะไรให้ดูประมาณนี้เออ นะฮะ นี่ครับ ตามาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ของอะไร ริโตกาลาโอ้ ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับนะ ออกเสียงไม่ค่อยถูกสำเนียงไม่ค่อยเป็นครับ ริโตกาลานะ ริโตกาลาเออนี่ละกาลากาลาริโตละเตนะครับรุ่น อะไรนี่ แอล ไอ ไอ ดี ไอ หรืออะไร ห้าร้อย เอส นะนะครับก่อนจะสั่งนะครับมานี่ก็ได้ดูคลิปนะครับ ไอ้พวกรีวิวทาง YouTube นะครับ ดูหลายๆยี่ห้อหลายๆรุ่นนะฮะ ก็มีทั้งแบบแพงกว่านี้ก็มีนะครับ นะครับแบบดีกว่านี้ก็มีแต่ก็แพงนะครับ แต่ก็ไม่ได้สั่งครับเพราะมันแพงเกินนะครับเป็นตัวแรกที่สั่งมานะครับก็เลยเลือกเอารุ่นกลางๆนะครับแบบถูกกว่านี้ก็มีนะครับนะ นี่ก็ หกร้อยกว่าบาทนะครับช่วงโปรโมชั่นนะครับราคาเดิมก็พันกว่าบาทนะครับ ช่วงโปรโมชั่นก็หกร้อยกว่าบาทก็เลยสั่งมาขนาดกลางๆนะครับ เจตนาก็คือจะเอามาชาร์จแบตนะครับ แล้วก็จะมาตรวจสอบตัวเก็บประจุ เฮ้ยไม่ใช่ มาตรวจสอบ ความจุของแบตเตอรี่นะครับนะว่า แบตเตอรี่แต่ละก้อนนั้น ได้แอมป์ ตามที่ บอกไหมนะครับ จริงไหมอย่างเงี้ย ว่าปริมาณแอมป์ที่บรรจุในแบตเตอรี่ก้อนนั้นๆนะฮะ ฐานนั้นๆมีแอมป์ได้ตามที่บอกต้องการไหมนะครับ ต้องการคือแบบนั้นนะครับ ก็เลยสั่งซื้อมานะครับมันก็ไปทำการชาร์จนะครับ ได้หลายรุ่นนะครับเนี่ยฮะ นี่ก็ ปุ่มต่างๆนะครับนะ นะฮะ ในการใช้งานต้องศึกษาคู่มือนะครับ แล้วมาลองทำดูนะครับนะ ได้ดูคลิปเขารีวิว ในนับช่องต่างๆนะครับ ดูหลายๆคลิป เลยตัดใจสั่งซื้อนะครับนะก็ได้รุ่นนี้มา ไม่แพงเกินและไม่ถูกเกินนะ ขนาดกลางๆ เพื่อมาทดสอบทดลองในการ ประกอบแบตลิเธียมนะ โอเค นะครับเดี๋ยวศึกษาคู่มือแป๊บหนึ่งนะครับคู่มือ ให้ดีๆศึกษาคู่มือให้ดีๆแล้วค่อยมา ดูมาทดลองกันต่อไปนะครับนะ
Okay.
เอาละครับคราวนี้นะครับ หลังจากศึกษาดูคู่มือแล้วก็ดูคลิป นะฮะในวิดีโอ ในของ YouTube บางช่องที่เขาเอามาทำนะ มารีวิว นะครับ ตามขั้นตอนนะครับศึกษาคู่มือไปด้วย ประกอบดูคลิปไปด้วยก็ มาดูกันนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวดูปุ่มก่อนนะ อันนี้เป็น ด้านหลังนะครับ เป็นไฟเข้า จากอะแดปเตอร์จากหม้อแปลงนะไฟ ดี ซี กระแสตรง สิบสอง โวลต์นะครับนะ ส่วนนี้ เป็นไฟออก output ห้า โวลต์ นะครับ เพื่อเอาไปชาร์จแบตโทรศัพท์นะไปชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ แต่ต้องเสียบตัวนี้ก่อนนะ นะฮะ เสียบตัวนี้เข้าไปแล้วจะมีไฟออกมาใช้อีกทีหนึ่งนะครับ และส่วนปุ่มต่างๆนะครับเนี่ย ตรงนี้นะฮะ คือปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มโหมด นี่ก็แสดงไฟ แต่ละช่องเวลาใช้ฐานชาร์จฐาน test ทำอะไรต่างๆนะฮะมีสี่ช่องแสดงผลนะครับนะ ว่าอยู่ช่องไหนช่องไหน เป็นปุ่มแบบสัมผัสนะครับนะ ส่วนนี้ก็ <coughs> current นะ โหมดเลือก แอมเลือกกระแสเลือกค่า นะว่าต้องการค่าเท่าไหร่นะครับเอา มาเข้า ตัวจริงกันเลยนะครับแรกก็ เสียบตรงนี้ก่อนปั๊บนี่ นะครับ ก็เสียบปลั๊ก ปึ๊บ นี่ขึ้นแล้วครับปึ๊บนี่ถ้ายังไม่มีอะไรก็จะเป็นนี้ error นะครับนะ นี่ฮะ หน้าจอทางนี้ พอดีคราวนี้ มีแบตเก่านะครับแบตใหม่ ไม่มีนะฮะ แบตใหม่ยังสั่งมายังมาไม่ถึง นะครับ นี่ มาทดลองดูเอาใส่ช่องที่หนึ่งเลย ก็บวกอยู่ด้านนี้นะครับ บวกทางนี้ทางนี้ด้านลบเป็นสปริงดึงมาสำหรับ ถ่านแต่ละขนาดนะครับใส่กันได้ ตั้งแต่ เล็กๆนี่ อืม นี่ครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ถึง สองสามเจ็ด ศูนย์ศูนย์ สองเลยสองสามหรือสองหนึ่ง เดิมละ ต้องลองดูนะครับนะ อ้าว เนี่ยเห็นไหมขึ้นละ ติดแล้ว เห็นไหมครับ จอเป็นแบบนี้นะครับ นี่หนึ่งจุดสามห้าโวลต์ หรือหนึ่งจุดสามนั่นเองนะครับ เนี่ย พอใส่ไปปุ๊บ ตัวนี้จะกระพริบนะครับ กระพริบ ประมาณแปดวิถ้าเราไม่ทำอะไรก็ จะเป็นโหมดชาร์จไปทันทีเลยนะครับ นะตอนนี้ก็ชาร์จเต็มละ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับ นี่แบตเก่านะครับนะ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็คือแอมป์ นะครับห้าร้อยมิลลิแอมป์ในการชาร์จนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ปริมาณของแอมป์ที่ชาร์จเข้าไปนะครับแต่นี้เต็มละ เมื่อหยุดการทำงาน ไฟก็จะขึ้นสีเขียวนะครับเห็นไหมครับ ไฟขึ้นสีเขียวนั่นนี่คือขึ้น S นะ channel หนึ่ง คือช่องที่หนึ่งนั่นเองนะครับนี่ฮะ ถ้าเราจะทำโหมดต่อไปนะครับว่าจะทำการทำอะไร discharge นะครับ discharge ก็กดตรงนี้ กดปุ่มนี้กดโหมดนะครับ ค้างไว้นะก็จะเกิดการกระพริบ กดอีกทีหนึ่ง ปึ๊บเนี่ยเป็น discharge นะครับนะฮะ ขึ้นคำว่า discharge แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ นะครับ สักครู่ นะนี่ครับ discharge discharge คือการ เอาไฟออกไปใช้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อโหลด ก็เป็นว่า discharge นะครับนะ ต่อโหลดคือต่อหลอดไฟนะครับไฟออกไปใช้จากตัวของมันเองนั่นเองนะครับ นี่ครับเนื่องจากเป็นถ่านเก่านะครับ discharge แป๊บเดียวหมดซะแล้วนะเรียบร้อยจบการทำงานนะครับนะ เป็นถ่านที่หมดคุณภาพแล้วนะครับนะ เห็นไหมฮะ คราวนี้เราจะชาร์จกลับเข้าไปคืน กด นี่ มันกระพริบแล้วกดอีกทีหนึ่งปึ๊บ นี่เป็น test นะครับ test ก็คือชาร์จเข้าไปเต็ม test ก็คือ test ถ่านนั่นเอง ชาร์จเข้าไปเต็ม แล้วก็ปล่อยกระแสออกมาคือ discharge แล้วก็ชาร์จเข้าไปใหม่ก็จะมีการบอกว่า แบตก้อนนี้มีความจุ เท่าไหร่ กี่แอมป์นั่นเองนะครับนะ มันจะบอกอย่างนั้นนะครับนะวิธีตรวจเช็ค ครับ นี่ก็ที่ผมซื้อมานี่ก็ต้องการแค่อยากรู้ว่า แบตที่ซื้อมานั้นมีความจุ จริง ตามที่เขาเขียนมาหรือเปล่านะครับนี่ฮะเบื้องต้นหลักที่ผมซื้อมาใช้นะอันนี้นะ อยากจะรู้ครับ ครับว่ามันจะตรงกันไหมมันจะใช้ได้ไหมอย่างเงี้ยนะฮะ ว่าแบตที่ซื้อมา มีความจุตามแอมป์ที่เขาให้มาไหมอย่างเงี้ยครับมันไม่มีเครื่องมืออื่นวัดนะครับเนาะ กว่าจะซื้อตัวนี้ได้ก็โอ้ใช้เวลา ดู รีวิว ทาง YouTube ช่องต่างๆค้นหาข้อมูลนานมากเลยครับ ก็เลือกได้ตัวนี้มานะ จะเป็นยังไงยังไม่รู้กำลังเริ่มใช้นะครับนะนะฮะ ตัวนี้ test อยู่ในโหมด test นะครับ เนี่ย โหมด test ก็จะปล่อยไว้ โหมด test ตัวนี้อยู่ในขั้นตอน discharge ก็คือเอาไฟออก พอไฟออกหมดมันก็จะชาร์จเข้าไปให้เต็มนะแล้วก็จะมีบอก ปริมาณ แอมป์ และโวลต์ที่ชาร์จเข้าไป นะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ เอาละปล่อยทิ้งไว้สักครู่นะครับนะ แล้วค่อยมาดูกัน ว่ามันจะจบลงแบบไหนไอ้ถ่านเก่าอันนี้ นะครับ นะครับก็ เวลาทิ้งไว้นะครับ ก็มาทดลองกันต่อนี่อันนี้แบตที่ ได้มาจากไอ้เครื่องเชื่อมจุดนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับนะ จากการทำเครื่องเชื่อมจุด นะฮะที่เอาทดลองทำเครื่องเชื่อมจุดนะครับนี่นะ ก้นตูดมีแต่รอยจุดรอยไหม้ฮะ มาใส่นี่แล้วชนิดที่สองนะ ทดลองชาร์จดู นะครับ ปึ๊บ น่าเห็นไหมขึ้นแล้วครับ ชนิดสองเห็นไหมครับ ชนิดสองทำงาน นะกระพริบ สักครู่อ่ากลายเป็นโหมดชาร์จเห็นไหมฮะ ไฟวิ่งขึ้นละ ตอนนี้ ศูนย์จุดหกแปด โวลต์ครับสำหรับแบตก้อนนี้นะครับขึ้นไปเรื่อยๆอ่าไฟเข้าไปแล้วหนึ่งแอมป์ ไอ้หนึ่งมิลลิแอมป์นะครับ นะครับกระแสในการชาร์จห้าร้อยมิลลิแอมป์นะฮะ นะครับ พอปล่อยไว้สักครู่เครื่องไอ้หน้าจอก็จะดับนะครับแต่การทำงานก็ยังอยู่นะครับเนี่ยแยกโหมดการทำงานได้นะครับ แยกโหมดการทำงานได้ช่องหนึ่งเป็นการชาร์จอย่างเงี้ย ช่องที่สอง discharge ช่องที่สาม test อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือทำเหมือนเหมือนกันหมดทุกช่องก็ได้เหมือนกันครับนะฮะแยกการทำงานได้นะครับนะ แต่ละโหมด ในเครื่องเดียวกัน ว่างั้นเถอะนะฮะ เอาละ ครับปล่อยไว้สักครู่ก่อนนะครับ ช่องหนึ่ง นะครับ โหมด test นะ ช่องที่สองโหมดชาร์จตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ทำการทำงานจบแล้วไฟสีเขียวจะขึ้นนะฮะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะ เอาละครับคราวนี้นะฮะ ก็ จบการทำงานนะครับ ของทั้งสองอย่างเลย ก่อนนี้นะโหมดที่หนึ่ง test ก่อนที่สองชาร์จนะครับ เอาเรามาดูกันนะครับกดที่ตรงนี้เลย สัมผัสที่ไฟนี่ฮะขึ้นแล้วครับ นะฮะ มันจะขึ้นนะครับแสดงผลใน ช่องใน channel ที่เราทำครั้งสุดท้ายนะครับนะฮะเราทำค้างไว้ครั้งสุดท้ายว่ามันเราทำอยู่ในช่องไหนมันก็จะแสดงผลมาในช่องนั้นเวลาเรากดนะครับเวลาไม่ว่าจะกดช่องไหนมันก็จะขึ้นมานะครับนี่ฮะอันนี้กดผมกดที่หมายเลขหนึ่งนะช่องหนึ่งแทนที่มันจะขึ้นตรงหมายเลขหนึ่งมาบอกไม่ใช่นะครับมันขึ้น channel ที่สองนะเพราะ โหมดไอ้ channel ที่สองล็อกที่สองนี้เราทำเป็นครั้งสุดท้ายนะครับแล้วมันก็หน้าจอดับไปนะครับนี่ฮะเห็นไหมขึ้นแล้ว channel สองนะครับ ขึ้นว่า end คือจบการทำงานจบบริบูรณ์เพราะงั้นเถอะนี่ฮะ ชาร์จนะครับหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ปกติมัน สามจุดเจ็ด โวลต์นะ สามจุดเจ็ด โวลต์แต่ชาร์จได้เข้าที่ หนึ่งจุดห้าห้า โวลต์นะครับ เก้า มิลลิแอมป์นะฮะ กระแสไฟเข้าที่เก้ามิลลิแอมป์ในกระแสชาร์จที่ห้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับ ใช้เวลาหนึ่งนาทีนะครับไหมฮะ เนื่องจากเป็นถ่านเก่าแบตเก่านะครับเสื่อมคุณภาพละได้แค่นี้นะครับทำได้ไวนะฮะ มาดู channel ที่หนึ่งแล้วก็กดครับ เนี่ยช่องที่หนึ่งเห็นไหมฮะ หนึ่งจุดห้า โวลต์เหมือนกันนะครับช่องที่หนึ่ง จบการทำงานคือ S เนี่ย เห็นไหมฮะ ส่วนกระแสที่ชาร์จเข้าไม่มีนะครับ ศูนย์ นะครับ การ discharge นะฮะ เนี่ย ทั้ง discharge ชาร์จศูนย์อ่ากดอีกทีหนึ่งเพราะไอ้โหมดที่หนึ่งเนี่ยทำการ test นะ ก็กดอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้เพื่อจะดูการชาร์จเห็นไหมฮะศูนย์เหมือนกันนะครับศูนย์ศูนย์มิลลิแอมแสดงว่าชาร์จไม่เข้านะไอ้ตัวนี้นะนะครับ มีแต่โวลต์แต่ชาร์จไม่เข้านะครับ เอาละครับ นี่คือการทำงานของ นะเครื่องชาร์จแบตนะครับอัจฉริยะที่เขาว่านะครับมีบอกหลายโหมด นะฮะเสียดายยังไม่มีแบตใหม่นะครับ ก็รอดูคลิปหน้านะครับแบตใหม่นะครับเราก็ทำการสั่งแบตใหม่มาเพื่อจะมาทดสอบ เครื่องนะครับ ทดสอบความจุของแบตเตอรี่ด้วยนะครับนะว่าแบตใหม่ที่เราสั่งมานั้น นะจะ มีความจุเท่าไหร่และจะทดสอบด้วยเครื่องนี้ได้ไหมนะครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับท่านที่ดูใหม่หรือดูเก่าถ้ายังไม่กดติดตามก็มากดติดตามด้วยนะครับและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นวิทยาทานแก่คนทั่วไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบลงแค่นี้สวัสดีครับผม